ชาดกต่างๆในพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่ท่านผูกขึ้นเป็นบุคลาธิษฐานเพื่อสอนคนโง่ เพราะจะสอนหลักธรรมโดยตรงก็ไม่เข้าใจ เข้าใจอย่างนี้ถูกหรือไม่ คัมภีร์ชาดกในบาลีไม่มีท้องนิทาน นี่ยากๆอยู่หน่อยที่ว่าเราไม่ได้เอาพระไตรปิฎกมาเปิดให้ดู สิ่งที่เรียกว่าชาดก ในพระไตรปิฎกนั่นน่ะไม่มีนิทานไม่มีท้องนิทาน มีแต่คำพูดสั้นๆเป็นใจความสำคัญเป็นหลักธรรมะทั้งนั้น ที่พอถึงตอนอรรถกถาชาดกเป็นคำพีที่แต่งขึ้นประกอบไอ้ตัวคาถาเหล่านั้นน่ะเข้ามาแต่งให้เป็นนิทาน เล่าถึงเรื่องว่าทำไมพระเจ้าจึงได้ตรัสข้อความนี้ พระเจ้าได้เล่าเรื่องอุทาหรณ์อย่างไรบ้าง ในการเกี่ยวกับการตรัส ธรรมะข้อนี้ และมีนักเลงดีตอนหลังต่อมาแต่งเรื่องกลับชาติให้แก่ตัวละครในชาดกนั้นเพิ่มก็อีกว่าคนนั้นกลับชาติมาเป็นคนนั้นคนนี้กลับชาติมาเป็นคนนี้ แต่ว่า เราต้องทำความเข้าใจ ให้ถูกต้องว่า ความมุ่งหมายเดิมของท่านนั้นไม่ใช่ต้องการจะให้ฟังนิทานชาดกเหล่านั้น และยึดถือตัวชาดกนั้น แต่หากต้องการเพียงให้ใช้ชาดกนั้นเป็นเพียงเครื่องช่วยความจำ เพราะมันจำง่ายกว่าที่จำข้อความยากๆที่เป็นตัวธรรมะ ถ้าเราจำเนื้อความแห่งท้องเรื่องชาดกหรือนิทานนั้นได้ เราจะจำข้อความของ จะจำใจความแท้ของหลักธรรมะข้อนั้นได้ง่าย ที่คนไร้การศึกษา คนที่มีการศึกษาน้อย จำนิทานสะดวกกว่า เมื่อการเล่านิทานชาดกเรื่อยๆมาเนี่ย คำสอนต่างๆที่เป็นคติต่างๆจึงยืนยาวมาได้เป็นพันๆปี ถ้าไม่ใส่ไว้ในเปลือกหรือท้องนิทานนี้แล้วมันสูญนานแล้วไม่มาถึงพวกเราแน่ การที่หลักธรรมหรือคติข้อใดข้อหนึ่งของคนหลายพันปีมาแล้วมาถึงเราสมัยนี้ได้ก็เพราะเขาใส่ไว้ในภาชนะที่ดีที่สุดคือนิทาน มันเป็นเปลือกหรือเป็นภาชนะที่ดีที่สุด ที่จะรักษาคติธรรมอันนั้นเอาไว้ได้เป็นเรื่องเรื่องมาจนถึงบัดนี้ ท่านเราควรจะถือว่าเป็นวิธีการหรือเป็นอุบายที่ฉลาดที่สุด ที่ท่านให้มีชาดก นิทานชาดก และเหมือนกันโดยมากเพื่อนิทานของกรีกของอินเดียนี่ยิ่งคล้ายกันมากที่สุดใกล้ๆมีการติดต่อสัมพันธ์กันใกล้ชิดมาก แม้แต่ของอียิปต์หรือของจีน ท่านจึงนับว่าที่แท้ก็คือเครื่องมือชนิดหนึ่งซึ่งแทนกระดาษพิมพ์หรือสมุดหนังสือซึ่งไม่มีในสมัยนั้นนั่นเอง สมัยนั้นไม่มีการขีดการเขียนไม่มีอะไรแล้วจะให้จดจำสืบๆกันมาอย่างไร ก็ต้องมีวิธีการอย่างหนึ่งซึ่งจะสงวนรักษา ของดีนั้นไว้ได้ โดยการเล่านิทานที่ชวนฟังชวนจำจำง่าย เราอย่าไปเชื่อ ตามตัวหนังสือในชาดกนั้นๆว่าคนพูดได้ว่าสัตว์พูดได้นั่นมันไม่ใช่ตัวเรื่องที่ต้องการให้ฟังหรือให้จำ ตัวเรื่องมันอยู่ที่ว่าคนและสัตว์นั้นพูดว่าอย่างไร และมันจริงตามนั้นหรือไม่ควรยึดถือเป็นหลักหรือไม่ ท่านพอเราได้ยินว่าคนหรือสัตว์นั่นที่เป็นโพธิสัตว์นั้นได้พูดไปว่าอย่างไง เราก็มาพิจารณาดูตามหลักของกาลามสูตร เพราะข้อที่สมเหตุสมผลควรปฏิบัติตามเราก็ปฏิบัติตาม ถ้ามาถึงสมัยที่เรามีการพิมพ์ เป็นหลักฐานอย่างนี้นิทานนั้นก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นไปเอง ข้อที่ควรสนใจอยู่ที่คติธรรมที่เป็นแก่นสารเป็นใจความสำคัญของตัวชาดกนั้นนั่นต่างหาก นั่นเราไม่ต้องสนใจเรื่องตัวชาดกนั้นนั้น แต่ว่า ถ้าเพ่งเล็งกันในแง่อื่นซึ่งไม่ใช่เรื่องทางศาสนาหรือสัจธรรมมันกลับมีประโยชน์มาก ข้อความในชาดกในคัมภีร์อรรถกถาชาดกที่แต่งขึ้นแต่โบราณนั้น เป็นประโยชน์แก่นักประวัติศาสตร์และนักวรรณคดีมาก เขาแต่งหนังสือประวัติศาสตร์สมัยอินเดีย ในประวัติศาสตร์อินเดียสมัยพุทธกาลนะ จนได้รับรางวัล ในการทำปริญญาบัตรปริญญามหาวิทยาลัย ส่วนมากเอาไปจากอรรถกถาชาดก หรืออรรถกถาของ สุตตันตปิฎก เนี่ยมันมีประโยชน์ทางอื่นอย่างนี้ เป็นประโยชน์ทางวรรณกรรมประวัติศาสตร์เป็นต้น ถ้าว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มี โลกเราก็จะขาดประโยชน์ส่วนนี้ ถ้าเราอย่าไปเพ่งเล็งแต่ด้านเดียวแล้วดูถูกดูหมิ่นในจะบาง ไปเสียทั่วไป มันมีประโยชน์ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง